สวัสดีครับอยู่ผม Bell Ksr นะผมมาแล้วด่านแรกจังหวัดชุมพรนะครับ ไม่รู้ด่านโควิดหรือเปล่านะโอ้โหพี่ถ้าจะเปิดไฟขนาดนั้นผมเบรกก็ได้ครับ น่าจะโดนโบกแน่นอนนะครับถ้าส่องไฟอย่างนั้น สาธุขอให้ไม่ตรวจเลยเนอะ ไม่ตรวจนะไม่ตรวจนะไม่ตรวจนะ น่าจะเป็นด่านโควิดหรือว่าด่านความมั่นคงเนี่ยครับตรงเนี้ยผมเคยโดนจับแล้วตรงเนี้ย มันมีไหมเขาเรียกไหม ไม่เรียก รอดไป โอเครอดไปด่านแรกนะผม ไปเจอด่านต่อไปกันเลยนะครับ ไม่รู้จะเจออีกกี่ด่านนะตอนนี้อยู่ ชุมพรนะผมน่าจะเป็นอำเภอละเมแล้วก็ ผมจะเดินทางไป ปทุมธานีนะครับผม แต่ผมไม่บอกนะว่าผมเดินทางไปปทุมธานีผมไปทำอะไรนะผมเดี๋ยวให้เพื่อนๆติดตามแล้วกันนะไปผมขับรถต่อครับผมเดี๋ยวเจอกันด่านต่อไปไม่รู้เป็นด่านอะไรนะ สวัสดีครับด่านที่สองจริงๆไม่ใช่ด่านที่สองหรอกนะจริงๆมันด่านที่สี่ด่านที่ห้าแล้วแต่ว่าไอ้ด่านก่อนหน้านี้มันไม่มีตำรวจยืนนะครับผมเลยไม่ได้นับนะ ไม่รู้ว่าด่านนี้มีตำรวจจริงไหมแต่ว่าไฟกระพริบมาแล้ว มีรถยนต์ข้างหน้าจอดนั่นแสดงว่าผมต้องจอดแล้ว เอาสาธุขอให้ผ่านละกัน ตอนนี้ผมอยู่เขาโพนะผมเป็นจังหวัด ประจวบนี่แหละนะครับ มีตำรวจปะ มองไม่มี โอ้รอดอีกแล้ว ตอนนี้ผมเข้าเขตประจวบแล้วนะครับตอนนี้เวลา 2:25 น.นะครับผมก็ ผมขับรถมาตอนนี้ประมาณ4 ชั่วโมงกว่าแล้วนะผมรวมพักแล้วรวมพัก รวมเติมน้ำมันอะไรแล้วตอนนี้ก็ ขับได้4 ชั่วโมงกว่านะผมกับระยะทางประมาณ296 กิโลนะผมว่า300 โลแล้วก็ถือว่า ขับช้านะผมเพราะว่า ผมว่าได้แล้วขับประมาณนี้ผมยืนพื้นแค่110นะครับ110 ถึง 120ผมไม่ได้ขี่เกินนี้เลยนะผม130ยังไม่มีนะเพราะว่า ไม่อยากขี่เร็วนะตอนนี้รถผมใต้เบาะคือ ของเยอะมากมีทั้งรองเท้าทั้งกระเป๋าทั้งยางในนะผม ตอนนี้รถหม้อกองเล็กมากนะผมเลยรถมันอาจจะวิ่งได้ไม่เต็มที่นะครับเพราะว่ามันดูดอากาศเข้าไม่พอนะผมไปเดี๋ยวขี่กันต่อครับ เรื่อยๆเรื่อยๆอีกประมาณ400กว่ากิโลนะถึงจะถึงปทุมธานีนะ สวัสดีครับกับด่านที่3นะผม ห้วยยางประจวบนะผมยังอยู่ในประจวบ โอ้โห ขับก็เหนื่อยมากประจวบนี่บอกเลยเป็นจังหวัดที่ยาว200กว่ากิโลนะผมนับตั้งแต่บางสะพานน้อยนะผมยันอำเภอสุดท้ายอำเภออะไรวะจำไม่ได้แล้ว มีตำรวจไหมมีตำรวจไหมมีตำรวจไหม มีเว้ยมีเว้ยมีเว้ย ชิบหายงานเข้ากู เจอเลยรอบนี้ เดี๋ยวก็ต้องยอมรับอะเนาะถ้าผิดอะไร หน้าสถานีตำรวจด้วย เอา เขาไม่ตรวจมอเตอร์ไซค์เว้ย โอเครอด โอเครอด <laughs> ไปแล้วเว้ย คือไอ้ด่านห้วยยางตรงนี้ผมเคยโดนนะเมื่อตอนที่ผมขับรถขึ้นกรุงเทพตอน ถ้าจะไม่ผิดน่าจะเป็นตอนกุมภาปีที่แล้วนะผมตำรวจเขาเรียกจอดแล้วก็ถามว่าไปไหน ผมบอกว่า ไปพิษณุโลกนะผมเขาก็ตกใจนะเขาถามว่าออกมาจาก ไหนกี่โมงกี่โมงผมว่าผมออกมาตั้งแต่สงขลาครับนะผมสงขลา ไปพิษณุโลกนะผมตอนนั้นพันเท่าไหร่วะพันกว่าโลนะผม นั่นแหละเขาก็ถามนะเราก็บอกไปแต่ว่าเขาไม่จับอะไรหรอกนะผมกลางคืนที่ผมเลือกเดินทางตอนกลางคืนก็เพราะสาเหตุนี้นะก็คือหนึ่งเลยคือรถท่อดังนะครับ ตำรวจเขาจะไม่ค่อยยุ่งนะตอนกลางคืนนะหลักๆคือเขาจะตรวจยาซะมากกว่านะผมพวกยานะแต่ว่าช่วงนี้เป็นช่วงโควิดนะก็จะตรวจพวกโควิดมากกว่านะผมแต่ว่าผมพยายามจะให้ไปถึงกรุงเทพก่อนตอนเช้านะเพราะเดี๋ยวพอมาตอนเช้าเมื่อไหร่อ่ะตำรวจเขาจะจับนะพวกรถท่อดังนะเดี๋ยวพอก่อนจะเข้ากรุงเทพอ่ะผมจะใส่จุกท่อแล้วพอใส่จุกท่อปุ๊บก็มันพอแล้วก็ไม่เป็นที่ต้องตาที่แตกต่างของตำรวจถ้าผมไม่ขี่กันต่อครับ ถ้าผมก็ยังอยู่ห้วยยางอยู่นะ อีก300กว่ากิโลนะผมถึงปทุมธานีนะครับไปครับ
ให้พี่บ่ได้กล้าเอาใจ น้องมาให้พี่ได้กอดให้พี่ได้กอดให้พี่บ่ได้
ตอนนี้มาถึงแยกที่จะเลี้ยวเข้ากรุงเทพแล้วนะครับผม ตรงนี้ก็เป็นยังเป็นอำเภอเขาย้อยจังหวัดเพชรบุรีอยู่นะครับ เดี๋ยวเราเลี้ยวซ้ายปุ๊บ เราเลี้ยวซ้ายแล้วก็จะเข้าสมุทรสงครามนะครับผมแล้วก็ไปเข้ากรุงเทพกัน นะครับ นี่ก็เป็นครั้งที่สองแล้วผมนะที่ได้วิ่ง เส้นจากเพชรบุรีไปกรุงเทพนะเพราะ สองก่อนหน้านี้ก็จะวิ่งขึ้นพิษณุโลกนะผมกับสุพรรณบุรีเนาะ นี่ครั้งที่สองแล้ว เนาะครั้งที่แล้วเรายังไม่ได้ติดไมค์กันรอบนี้เรามีไมค์ เราคุยกันได้แล้วนะผม ก็ก่อนหน้านี้พอไม่มีไมค์พอเวลา พูดแล้วนะผมเสียงมันไม่เข้านะครับคราวนี้คือมันมีแต่แบบมีแต่ลมเข้าแทน นะครับเนี่ย เดี๋ยวผมก็จะได้เวลาพักแล้วเดี๋ยวพอผมพักแล้วผมจะได้กินข้าวแล้วเพราะว่า ตั้งแต่เมื่อวานยังไม่ได้กินข้าวทีนะครับ นี่ผมขับรถมาตั้งแต่ 4 ทุ่มนี่ผมยังไม่ได้นอนเลยนะ แต่ว่าถามว่ามีพักไหมมีบ้างครับก็พักตามปั๊มเนี่ยเวลาเติมน้ำมันเสร็จก็นั่งเล่นโทรศัพท์สักแป๊บนะเพราะมันเริ่มเข็ดแล้วพอเริ่มแก่แล้วมันเริ่มขับไม่ค่อยไหวแล้วมันไม่ฟิตเหมือนตอนสมัย ทำงานเสร็จแรกๆนะครับสมัยทำงานเสร็จแรกๆนี่ฟิตมากบอกเลยขับ900 โล 1,200 โลไม่เหนื่อยเลยนะผมอันนี้ 600-700 โลเหนื่อยมากนะครับนะผมไปเดี๋ยวผมเข้าปตท.แล้วนะเดี๋ยวกินข้าวกันเลยเดี๋ยวเราไปกันต่อครับ โอเคนะผมก็ผมถึงปลายทางผมแล้วนะผมแต่ผมยังไม่บอกนะว่าไปที่ไหนนะผมก็ต้องติดตามชมคลิปหน้านะครับก็ตอนนี้ผมวิ่งไปทั้งหมด800 กับ 2 กิโลนะผมโอ้โห ตอนนี้ก็เวลา 9:52 น.นะครับผมวิ่งตั้งแต่ 4 ทุ่ม นะครับผมกี่ชั่วโมงวะ เกือบ 12 ชั่วโมงอ่ะ คือเมื่อกี้ผมมาถึงเริ่มเข้าสมุทรปราการตอนประมาณ 7 โมงใช่ไหมครับ แล้วเนี่ย3 ชั่วโมงที่ดูครับ3 ชั่วโมงแค่ร้อยกว่าโลอ่ะ100 กว่าโลผมวิ่งอยู่ตั้ง 3 ชั่วโมง นะครับโอ้โหยอมเลยครับในกรุงเทพ โอ้โหโอ้นะประมาณนี้ก็โอเคนะผมขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะผมตอนนี้เสียงไม่ค่อยดีแล้วนะผมเหนื่อยแล้วเดี๋ยว ถึงจุดหมายเมื่อไหร่เดี๋ยวผมจะพักผ่อนแล้วนะผมก็เจอกันคลิปหน้าแล้วกันนะผมคลิปเด็ดๆแน่นอนรับรองบอกเลยนะมากรุงเทพรอบนี้นะสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับบ๊ายบายฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยก็แล้วกันนะครับ